เพราะว่าไอ้ไก่วีเนี่ยมันมีคนแบกเยอะแล้วเพราะงั้นเราจะมาโยนเต็มที่นะกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะแพ้เกมไหนอ่ะกูจะพยายามให้มันแพ้ได้ เดี๋ยวรู้จัก ดูกูรอให้เนี่ย
นึงนึง
อะไรอ่ะ
ไอ้สจวตมันเจ็บอยู่นะ
คือมันต้องจะเล่นพี่ไง
ตัวอื่นไม่เล่นเท่าไหร่คลิปอ่ะ อ้าง
เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่อย่างงี้
เลย
เหรอเนี่ยมีความร้อนนะเข้าทางกูเลยอ่ะเครื่องรอดเครื่องรอดอันตีแล้ว
ฝั่งนั้นใครวะ
สวยนั่นแหละ เออ
ตรงนี้ได้หน่อย
ยัดแม่
ยัดเลยยัดในยัดในกระแทกแล้วกระแทกแล้ว ไม่แตกไม่แตกกระแทกแล้วกระแทกแล้ว
ได้ได้
เฮ้ยต้นไม้งงต้นไม้เหวอเออ
ตามแผน เห็นว่ามันยืนนิ่งพี่มันกดปุ่มตีไม่ติด
<laughs> มันยืนนิ่งทำไมวะ
จันศาสตร์ซอง ไปละ
ไอ้สรุปโดนชิคเก้นวีกูลงกลุ่มดี
ใช่
เอ็น เอ แล้วไอ้สัตว์มึงด่าขนาดนั้น
โดนแน่ลงมือลงกู
นนท์เมดดิ
อ้าวแล้วกูไปเล่นเมดได้ไงวะเนี่ยได้เลยเล่นแน่เมดนะ นี่ไง มา อีก เออมันรู้มือหน่อยดิน้องๆให้กูเล่นเมดเดี๋ยวพี่เอาหรือให้ นะพี่เอาให้ ตัวตึงตึง ตัวตึงตึงกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ามึงจะแพ้เกมไหนอ่ะกูจะพยายามให้มันแพ้ได้เพราะนี่คือคอนเทนต์เราในวันนี้นะครับเพราะว่าไอ้ไก่วีเนี่ยมันมีคนแบกเยอะแล้วเพราะงั้นเราจะมาโยนเต็มที่นะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะใช้กี่เกมนะจนกว่ามันจะแพ้ เฮ้ยเราต้องไปดูคลิปใครมาว่ามันบอกว่าให้ออกไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวรู้จักนี่
โอ้เท่เหลือเกินไอ้เหี้ยเอ้ยกูโคตรเกลียดพวกนี้เลย
ดูหน่อยครับดูหน่อยครับดูหน่อยครับ
คือในทีม คือในทีมคงจะแบบว่าเอ้ยเจอกิจไงเจอแอดวี
ดูหน่อยครับดูหน่อยครับ
ไอ้ล็อกกี้น่าจะเบียดบัฟเรานั้นไง
เจออะไร
เออเดี๋ยวกูโลให้กูโลเป็นตัวมึงให้พี่กูโลเป็นตัวพี่ให้
ไม่รู้จัก
ถ้าล็อกกี้เข้าเลสเราอะ
กูรู้จักมึงตายเลยอีกควาย
เออว่าไม่รู้เรื่องเลย
โอเคครับ
กูต้องเล่นโยนเยอะเว้ยแล้วมันจะด่าไอ้นี่แทนมันจะด่าไอ้ไก่วีแทนเพราะว่ามันไม่ใช่ชื่อกู
ไม่สี่
สามสองศูนย์คืออะไรวะ มึงพิมพ์เหี้ยอะไรมันคืออะไร
พี่นนท์เอาคลิปกลางไหมเนี่ย
เอาดิรอด้วย
มันเป็นเบอร์ฉุกเฉินพี่นนท์
อ๋อกูต้องพิมพ์ใช่ป่ะมันจะมีตำรวจมาช่วยกูไง
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วทำไมกูไม่เดินอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ยอมไหมเนี่ย
เอาดิรอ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 
โอ้โหพี่ยอมไหมเนี่ย
รอแล้ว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  บอกแล้วรออยู่กูรอให้เนี่ย
นึงนึง
อะไรอ่ะ
ไอ้สจวตมันเจ็บอยู่นะ
<laughs> อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรวะ
คือมันต้องจะเล่นพี่ไง
สจวตกดอมตะแล้วกดอมตะแล้วขอบคุณห้าสิบบาทครับ
ทำอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไม่มีคนนี้ไม่มีคนนี้นะ
เดี๋ยวพี่ร้องให้ฟังพี่นึกว่าหนูไม่อยู่แล้ว
นี่กูจะโลเพเป็นไก่หวีอ่ะนี่ฆ่ากูทีเฮ้ย อุ้ยมันว่า
น่าโดนว่ะ
<laughs> ตอนแพ้มันจะด่าเต็มที่อ่ะ
นาที
เอ้ยมันเปิด โอ้โหเหี้ยตัวเด้งเลย
ข้างล่างคนเดียวนะพี่
อ่า
ฝั่งนั้นใครวะ
ร้อนแล้ว
ได้ได้
เหรอเนี่ยมีความร้อนอ่ะเฮ้ย
ฝั่งนั้นใครวะ ฝั่งนั้นใครอ่ะพวกมึงใครอ่ะ
ใครมันร้อนอ่ะ
ไอ้ไรตัวตน
ร้อนอย่างกับไฟเยอะเลยอ่ะร้อนแล้ว เข้าทางกูเลยอ่ะ โบ โบก <laughs> ร้อนแล้วอู้เฮ้ยมันไปบนแล้ว
เอามามามา
ไอ้เหี้ยร้อน เออ ยังไงกลางวงเลย เออลำนี่กระแทกเอาไปนู่นละ
มันไปบนหมดเลยนะพี่ถามมิ่งบนด้วยป่า
เออไปบนเลยเฮ้ยนั่นโดนโดนกู
ไอสัตว์อมไม่ติด
อมไม่ติด
เออ
อมแตกเลย
กูสตันไปแม่งไอ้เหี้ยสจวตกดสองเหรอวะ
ไอ้เหี้ยกูตายได้นะ
โอ้โห
สามเวท
ไม่ได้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 
วิ่งเร็วพี่นนท์วิ่งเร็ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
เกมมันดืด ไปเล่นฮายาด้วยมึงเกมนี้ เฮ้ยอมกูทำไมวะ
ต่อได้นะถ้าจะเล่นนะพี่เล่นได้นะ
เอาดิกระแทกมาแล้วล่ะ
เอาหน่อยดูหน่อย
โดน เจ็บเจ็บเจ็บหมดเจ็บหมด
ต่อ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 
แล้วทำไมต้องเป็นกูที่อยู่ในป้อมวะ
ว้า อ้วกมาทำไมเนี่ย
สวยครับสวยครับ
<laughs> กูคือชิคเก้นวีนุ้ยชิคเก้นไก่วีฆ่ากูหน่อยดิเฮ้ยไปบนแล้ว
น่าอยู่บนกันเป็นแก๊งเลยนะพี่
ใครมาวะ
รอเลี้ยวไง
ลงแล้วออกก็ได้นะพี่ออกก็ได้รอรอเคลียร์ต่ำก็ได้
เฮ้ยมันอยู่กลาง เออ เองทำไรอะ ไอเองมันเล่นกู
กลาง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 
เฮียมันแค้นกูอะ
ยิงไปได้ปะวะมันจะตายปะวะ
ไปแล้ว
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดอันติแล้ว สวยนั่นแหละ เออ โอ้ที่เดียวเออตายแล้วว่ะ
เรารับกลางได้เรารับกลาง
อุ้ย เสมอกลางหนึ่งหนึ่ง ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ไอดีเรานะไม่ใช่ชื่อเราด้วย
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
ไป
เกมแม่งเล่นยากจังวะ
มันแกงเฮียอะไรครึ่งหลอด
อาวี
กลาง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 
ยังไงเฮ้ยเฮียเฮ้ยมันป่ามันไปต้องเล่นแล้วเนี่ยมันเสียฟรี ไม่กิดกิดอยู่ไม่เป็นไร
มันยิงโดนยากอย่างวะไอ้
ดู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 
ห้ายาแหละ
เข้าไปนอนเข้าไปชมเอ้ยเห็นไหม มันจับมันจับ มันจับกูมันจับว่าไปแล้ว
โอเคตามแผนตามแผน
ไอ
โอเค
คีล่าน่าจะไปเติมนะ
พี่เอกโยนมาได้ไอ้สัตว์
ไม่ได้โยนพี่ผมค้ำให้ไงเมื่อกี้
เฮ้ยมันเข้ามาไหมอะเข้ามาไหมอะ
สวยสวยสวยดีดีพี่โนนจัดการพี่เออ
เข้ามาไหมอะกระแทกแล้วเออ เอาเข้ามาไหมอะเข้ามาไหมอะเอาเห
สวยสวย
อ้า
วอเหวอ
กูพลาดแล้ว
อะไรแครี่กูด้วยอีกแล้ว
อ้าอีกีฬาไม่มาตอนไหนวะ
เกมแม่งเล่นยากจังวะไอ้เหี้ยอาวีเอ้าเนี่ย
อม โอเค
โอเคฆ่ากูเถอะเพื่อน
แครี่โคตรกะโหลกเลยอะ
กูหลอกว่าวขนาดนี้เอ้ายังไม่ฆ่ากูด้วย
ตัวอื่นไม่เล่นเท่าไหร่ซิปเนอะ
ตัวอื่นไม่เท่าไหร่
พิมพ์บอกดิอ้างอ้างนี่
มึงก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อย่างงี้อี
โอเค
เนี่ยอ้าง
สัตว์
เกมแม่งเล่นยากจังวะโอลิมปิโนปาดอก
ไม่ไหวละ
อีกคนตั้งใจเล่นอีกคนตั้งใจเห่าไอ้
แม่งไม่ฆ่ากูด้วยปานีจัด
กาหรือเปล่า กากมากูในป้อมอ่ะ
ตรงนี้ได้หน่อย
ยัดแม่
ยัดเลยยัดในยัดในกระแทกแล้วกระแทกแล้ว ไม่แตกไม่แตก
มาพี่รับ
ได้ตีอีกแล้ว
สวยสวยสวยตามแผนตามแผนแผนสองสองสี่สี่สี่แปด
บนยาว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 
ใช่ป่ะ ตัดเลือดไม่ต้องหรอก
ขี้ขี้มีขี้มี
วันที่หมด
เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่
ตัดเลือดให้อีกออกเอากระแทกให้แล้วกระแทกอีก
ต้นไม้ต้นไม้มันจะตกพี่
ไอ้ฮีล่ามาแล้วไอ้เหี้ยแตกแน่
แล้ว ตายมันโดนอันนี้กู เจ็บจุกเจ็บจุก
สวยสวยตามแผนตามแผน
เจ็บจุกเจ็บจุก
สวยสวยสวย
เฮ้ยอมกูเข้าไปทำไมกูออกไม่ได้กระแทกแล้วกระแทกแล้ว
สวยสวย ได้ได้
ล้างล้างล้าง
เฮ้ยต้นไม้งงต้นไม้เหวอเออ
ตามแผน เห็นป่ะมันยืนนิ่งพี่มันกดปุ่มตีไม่ติด
<laughs> มึงยืนนิ่งทำไมวะ
ต้นไม้เหมือนต้นไม้เหมือน
ใส่ใส่ใส่พี่นนท์ไปโดนจับดิพี่
ได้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 ผมรอผมอยู่
เลือดลบหนึ่งครับไอ้การ
ได้ได้เดี๋ยวกูโดนจับให้อ่ะกูโดนจับแล้ว
เนี่ยเนี่ย
ต้องปรับตีใกล้
มันจับกูแล้วมันจับกูแล้ว
ดูบ้างหน่อยดูบ้าง
จับกูแล้ว
มันจับแล้วมันจับ
เฮ้ยจับ
มันจับแล้วอมกูหน่อย
แล้ว เอาเอาแทงให้อยู่พี่พี่
โอเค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 
โดนแก้โดนแก้โดนแก้เดียวเดียว
ช่วยด้วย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 
ช่วยแล้ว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 
ขอบคุณขอบคุณมากพี่
ช่วยแล้วล้ำดิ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 
รอพี่นนท์ สมแล้วที่เป็นพี่ชายใหญ่ผมจันสาดซอง ไปละเจอกันที่ทางช้างเผือก
จันโอชาเล่นได้ปะ
อ่าเดี๋ยวกูทำหน้าที่เห่าให้ก่อนเนี่ย
ครับพี่ฟิกครับพี่ฟิกนะ
เฮ้ย
เกม
มาฟ้าผมหายไปไหนอะ
ยังไม่เกิดป่ะพี่น่าจะไม่เกิดนะ
บัฟไฟไม่เกิด
เฮ้ยแม่ตัวล่างแหลมตัวล่างแหลม
อ๋อโอเคโอเค
เออมันไม่เกิดเลยอ่ะ
โอ้ดูว่าหายไปไหน
เอ้ยกูแหลมกูแหลม
เฮ้ยกูนึกว่าฮิวกูมั่ว
อ้าวพี่ลำไหม
เอาเลยเอา buff ไปเลยเอา buff ผมไปเลยแดงอะ
กูกดสตันไปด้วยเฮีย
แล้วพี่กิตโดนนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮียกิน
ตามแผนนะ
มันข้ามไปได้ยังไงวะ
โอ้โหเฮียช่วยไม่ทันว่า
เนี่ยแหละแผนที่ผมวางเอาไว้กำลังไปกำลังไป
นึกว่าฟิกเกอร์เหวอ
เฮีย
ไอ้เหี้ยสตันโยก
รอดารอดาพี่
ยันเลยยันเลยยันเลย
เดี๋ยวก็ได้นะเมื่อกี้ปลาดอกโดนด้วยว่ะออโต้ล็อก
สรุปมันต้องทำยังไงถึงปลาดอกแมนพี่
ปรับไปตีใกล้
อ๋อจิ้มใกล้
มั้ง
กูต้องออกตัดเลือดไหมเนี่ย
มั้งมั้งมั้งยังแค่รอบแรกเฉยๆนะอันนี้แค่
ผมเล่นบ่อยมากพี่ไอ้ปรับตีใกล้อ่ะ
test ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์
กูขออันนี้ก่อนแล้วกันนะค่อยเอาตัด
แต่เวลาแต่เวลานัวไฟกันนะพี่มันจะชอบไปรับแทงนะอันนี้ต้องระวังนะพี่
ตีแล้วพี่ตีแล้วรอรอรอ
อืม
ไม่ได้ไม่เป็นไร
เออก็จริงว่ะเมื่อกี้มันมันไม่ล็อก
เอ้ยลงออกตัดเลือดอีกก็ได้ลง
ระวัง
ตีใกล้
ไม่รู้กลัวอะไร
ระวังแบบ
เออว่ะ
ซิปออกตัดเลือดไง
กำลังนัวไฟห้าพี่นนท์
ตรงไม่ดีนะเนี่ยก็แบบเดิมมาดีละ
พี่ทำอะไรเนี่ย
น่าต้องฝึกแบบ
เฮ้ยพี่
ปลาดอกเล็งเอาอะ
ปล่อยมันดิ ปล่อยกู
พี่โยนปะเนี่ย
เออทำอะไรอะวะ
พี่ตั้งใจเล่นปะเนี่ยพี่นนท์
หนีหนีหนี
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วว้าย
เอ้ยมันมั่วนะมันมั่วมันมั่วมันมั่วอุ้ยเชิงอย่างหนา
จันซาซอง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ตีเลยตีเลยเปิด dark เลยเปิด dark เลยพี่เปิด dark เลยเปิด dark เลย
กูงง
ไม่ใช่ดีเราไม่เป็นไรน้องเราใส่เลย
ไม่ไหวแล้ว
ช่วยกันช่วยกันพี่ช่วยกัน
เออช่วยช่วยกันนะ อะไรวะ
ไม่ไม่ถึงผู้ช่วยผมตี dark พี่
พวกมึงก็ตบกูได้แค่ใน
อ๋อ
solo rank ไรสัตว์
กูแซบมาก่อนเลยอะไรวะ
โอ้พี่นนท์มาพรุ่งนี้ก็ได้มาตีเสร็จแล้วเนี่ย
เอ้าก็มาช่วยแล้วไงกู
พี่ผมตีตั้งนานพี่เพิ่งมา
กูก็มาแล้วไงก็มึงเรียกกูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเกมอีกแล้วเฮ้ยเกมกดไม่ติดอีกแล้ว
ปล่อยมังกรบนหรือล่างพี่
ต่าง
น่าจะบน
เออ
เก่งกว่ามึงอะต้น
เออ
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยสรุปโดนชิคเก้นวีกูลงกลุ่มดี
ใช่ ใช่
เอ็น เอ แล้วไอ้สัตว์มึงด่าขนาดนั้น
โดนแน่ลงมือลงกู ให้กูเพื่อนแบกแล้วแม่งก็ปากดีใส่กูไอ้ไก่วี
พอ
อุ้ยเกือบตาย
ไอ้กีฬาทำตายแล้วไง
เออต้นไม้ม่วงต้นไม้ม่วงพี่
เฮ้ยตบเลยตบเลยตบเลย
ต้นไม้แอกต้นไม้แอกอ่ะร้อนไงอมกูนั่นแหละสวยแล้วมึงกิ้งทำไม
แล้วพี่วางโซโล่ข้างหลังไง
คนโดนปิดหลัง
ได้เล่นได้เล่นได้ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
อุ้ยเกือบแตกอ่ะนิดเดียวเฉียวตูด
ไหวเฉย
Your team has
อืม เสียวตูดเลย
ไอ้เหี้ยลืมสับของ เออลืมสับของ
กระแทกแล้ว
พี่กิต พี่กิต
ดาบก็ยังไม่กดนี่หว่า
เออไปเลยน้องไปสุดเลยเว้ย
เฮ้ยกูแล้วไอ้สัส
พี่นนท์
เอาไอ้นนท์
เฮ้ย
เฮ้ยป่าดได้เอกดอกเดียว
โอ้โห
แค่นี้เอาไม่ได้วะรอเรียกตัวเดียวอ่ะ
โอ้พี่ดาววันเกิดอ่ะ
ออกสุดแล้วนะเนี่ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
อยากตายสักเจ็ดสิบ
เล่นได้เราเรียกมาอยู่บนนะพี่หาเปิดน้องน้องชายหาเปิดได้นะ
ใช่ปะ ยันเลยยันเลยยันเลย
ไม่มีล้างพี่พี่เล่นมาก่อนเล่น
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยกูออกอะไรวะกู
เอาต้นไม้ก่อนต้นไม้
โอเค
ออกตัดเลือดด้วยอ่ะโอ้โหคนดีขนาดนี้
โอเคสวย
เสือออกตัดเลือดอีก
ดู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 
เอาก่อนไหม
กระแทกอ่ะกระแทกโดน
เราเดียวก็ได้นะ
ดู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 เรียวเรียวไหวไหวไหวชิวชิวชิวดูพี่ดูพี่
เลือดตัดเลือดตัดเลือด
แข่งแล้วแข่งแล้วกูตัดเลือดแล้วกูตัดเลือดให้แล้ว
จับพี่จับพี่ละ
กระแทกแล้วแตกหมด
ร้อยร้อยร้อย
ชิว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 จบเลยจบเลยอย่างงี้จบเลย
จบจบจบแล้วจบแล้วจบแล้ว สามป้อมเลยสามป้อมก่อนสามป้อมก่อน สามป้อมแล้วตีดัก
ได้ได้ได้สามป้อมไปด้านล่างนี่พี่ไปด้านล่างนี่พี่นนท์น่ะ
สามป้อมแล้วตีดัก
สวยสวยสวย
เราต้องให้โอกาสคนเอ้ย
พิมพ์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 
เอ้ยพิมพ์พิมพ์เร็วเดี๋ยวไม่ได้พิมพ์นะเว้ย
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ พิมพ์ดิพิมพ์
กระแทกคืนมาอ๋อกูเข้ากูเข้า
พิมพ์ดิพิมพ์
ไม่ทันแล้ว
อะไรหรอ ไม่รู้จักตอนนี้ก็ได้รู้จักนะ คีล่าไม่รู้จัก
ไม่เป็นไรไม่ใช่ไอดีกูกูบอกแล้ว
เออไม่รู้จักไม่รู้จัก
ไม่ใช่ไอดีของกู
ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักนะ
เชี่ย ดูดิ
มันเท่าไหร่อ่ะครับยืนแช่แต่กับสจวตอะเลี้ยงเป็นลูกเลยอ่ะ
คีราบายไม่รู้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 
เกิดอีกรอบนะ <laughs> ฟอร์มกูมาไล่ตัดมีเพื่อนตอนอยู่คนเดียวอย่าดักกูกูขอร้อง
เมื่อไหร่มันจะแพ้วะ ตอนนั่งเล่นยอนแล้วแหละกูว่านะเรายอนไปกลาง